เรามาอยู่ในปัจจุบันต้องแต่งปัจจุบันให้เป็นที่สบายของเรา ลมหายใจก็ให้สบายไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป ให้พอดี วางใจของเราให้สบาย คนเราในโลกนี้ส่วนมากอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยจะได้ ก็มันไม่มีวิชา ทีนี้เรามีวิชาแล้ว เรามาใช้ อย่างน้อยให้มีวิหารธรรมในปัจจุบันก็ที่อยู่ที่สบาย แต่เราจะเอาเฉพาะปัจจุบันอย่างเดียว ไม่ได้ก็ต้องนึกถึงอนาคตด้วย อย่างท่านบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้า ให้ถามตัวเองว่า วันนี้เราอาจจะเป็นวันที่เราไป พร้อมที่จะไปไหม ถ้าใจบอกว่ายังไม่พร้อม มีอะไรติดขัดอยู่ มีเรื่องอะไรที่ยังไม่สะสางให้เรียบร้อย ก็ทำให้มันเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องในจิตใจของเรา ถ้ายังมีเชื้อความโลภความโกรธความหลงต้องรู้จักอย่างน้อยให้ ควบคุม ไม่ให้มันเพ่นพ่าน ไม่งั้นมันจะดึงเราไป พระอาทิตย์ตกเด่น ก็ระลึกถึงว่าบางทีคืนนี้เราอาจจะไปพร้อมหรือยังถ้ายังไม่พร้อมก็ เช่นเดียวกัน ดูแลจิตใจของเรา เพราะที่ท่านให้อยู่ในปัจจุบันไม่ใช่ให้เรารับความสบายอย่างเดียว ก็ฝึกวิชาที่จะต้องใช้ ก็ความอ่อนแอในร่างกายของเราความเจ็บปวดในร่างกายของเราก็จะต้องมา ถ้าเราไม่มีวิชาไม่รู้จะทำยังไง ใจก็ฟุ้งซ่านไปคว้านู่นคว้านี่ ถ้าเราไปในขณะที่คว้านู่นคว้านี่มันก็แย่นะ ก็ไม่ค่อยจะเลือก แต่ถ้าหากว่าเรามีที่ตั้งที่สบาย และมีวิชารู้จักแยกจิตใจของเราออกจากสิ่งเหล่านั้น เราจะได้ทำอะไรก็ด้วยความรอบคอบคิดอะไรก็รอบคอบทำอะไรก็รอบคอบ ซึ่งเป็นไปเพื่อความสุขของเราด้วยคนที่อยู่รอบเราด้วย เพราะฉะนั้นให้ฝึกวิชาของเราของเราให้ครบ ทั้งวิชาแต่งความสบาย ที่ที่เราเรียกว่าวิหารธรรมความสบายในปัจจุบัน เราทำงานชำระ เชื้อของกิเลส เจอที่ไหนก็ฆ่ามันเลย เราจะได้เป็นเจ้าเรือน ในวิหารธรรมของเราก็ไม่ให้กิเลสมันเป็นใหญ่ แต่บอกว่าเหมือนเรามีเก้าอี้ตัวเดียวในบ้าน ถ้าว่าเราปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงนั่งเก้าอี้ เราก็จะเป็นกลายเป็นผู้รับใช้เขา เขาชี้ไม้ชี้มือ ไม่ให้ทำนู่นทำนี่บงการยังไงเราก็ต้องวิ่งไปตามเขาเพราะเขาเป็นใหญ่ แต่ถ้าว่าเรานั่งในเก้าอี้ไม่ให้คนอื่นมาแย่ง เขาจะมาก็เป็นแขก ถ้าเป็นแขกที่ไม่ดีเราก็เชิญให้ไป เรียกว่าเราต้องมีความเป็นใหญ่ในจิตใจของเรา จึงจะถูก